สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้เราเข้าป่ากันเนาะมาหาเก็บผักเม็กนะครับ ผักเม็กใครรู้จักผักเม็กหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะผักเม็กว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่คือผักเม็กนะครับ อ่าเราดูกันเลย นี่คือผักเม็กนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราผักเม็กเนาะอันนี้คือผักเม็กนะครับนี่เราจะเก็บไปกินกับป่นนะมันเป็นผักเม็กป่านะอย่างนี้ เยอะนะครับหน้านี้หน้าผักเม็กออกนะครับ ผมก็จะเลือกเอาแต่ที่มันขาวๆนะครับ มันถึงจะอร่อยเนาะมันจะไม่ฝาดแรงนะครับ เยอะแยะนะครับผักเม็ก มีแต่ผักเม็กนะครับ พี่น้องกับผักเม็กนะครับนี่ก็ผ้าเข่าปลาหาผักเม็กไปกินกับป่นมีแต่ผักเม็กนะพี่ เริ่มแก่แล้วนะครับ เริ่มแก่แล้วนะครับ เริ่มแก่แล้วนะ เริ่มแก่ เริ่มแก่แล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราเลือกเอาตัวที่มันขาวๆเนาะอันนี้คือผักเม็กเด้อเพื่อนเราเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับนี่สีแดงมันจะฝาดนะครับ สีแดงมันจะฝาด ไปออกเป็นสีแดงๆมันจะฝาดฝาดมากนะครับเนาะเพื่อนเราแก่ด้วยนะครับ แก่แล้วดูครับดูดูนะครับ พี่ๆน้องๆเราผักเม็กนะครับ มันเริ่มแก่สีแดงมันจะออกรสฝาด จะฝาดฝาดมากนะครับ นี้สีแดงมันจะฝาด ชาติมันจะฝาดโอ้ยน้ำน้ำน้ำปักตีนเราก็มาดูเห็ดบดด้วยเนาะเห็ดขอนไปด้วยนะครับนี่สีแดงมันจะฝาดนะครับ <coughs> อ่าดูนะครับ สีขาวก็มีเยอะแยะเนาะผักเม็กเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเลือกเก็บเอาเนาะขากลับ ขากลับเราจะเลือกเก็บเอาที่มันอ่อนๆนะครับ ใบสีขาวๆนะครับ นี่ครับมีแต่ผักเม็กทั้งนั้นเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราทุกคนวันนี้พาชมป่านะครับ พามาชมป่า หาเห็ดบดด้วยนะครับ หาเห็ดบดด้วย อ้าวเดี๋ยวเราจะเจอกัน นะครับเนาะ